คลิปวิดีโอของผมก็จะเกี่ยวกับการทำไร่ข้าวโพดเป็นส่วนมากนะครับ ก็วันนี้ ก็มีโอกาสนะครับมา ก่อนเก็บเกี่ยวเนาะ ก่อนเก็บเกี่ยววันสองวันนี้นะครับ ก็มาถือโอกาสนี้มาแกะให้ดูกันนะครับ ว่าพันธุ์นี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเนาะ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ที่จะนำมาปลูกเนาะ ก็ ดินสำหรับผมเอาพันธุ์นี้มาปลูกก็จะเป็นดินดินเหนียวนะครับ ดินดำดินเหนียวเนาะก็ จะไม่ปนทรายนะครับ ก็เป็นดินล้วน ก็เป็นดิน ดินดินร่วนเลยนะครับ ก็เป็นดินร่วนเลยนะ ก็ ปีนี้ปลูกค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าฝนค่อนข้างดีเนาะ มาตกให้ช่วงที่ข้าวโพดกำลังเริ่มดอกพอดีนะครับ ก็เลยทำให้ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ ก็ทีนี้มาพูดถึงนะครับ จุดเด่นของพันธุ์นี้เนาะ พันธุ์นี้ก็ เป็นพันธุ์ของค่ายดีคาร์บนะครับ เป็นเบอร์เจ็ดสองหนึ่งสอง ซี เนาะก็ เป็นน้องใหม่หรือว่าออกมาหลายๆปีแล้วผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมนำมาปลูกเป็นครั้งแรกเนาะ ข้อดีนะครับก็ หนึ่ง ข้อดีนะครับ สำหรับพันธุ์นี้ก็ ฝักค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยฝักใหญ่ กำไม่มิดนะนี่ครับ ฝักใหญ่ เม็ดก็สุดปลายนะครับ เม็ดสุดปลายเลย แต่ว่ามันจะมีหนึ่งต้นก็มีให้แค่ฝักเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะถี่จะห่างเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เกี่ยวกับสำหรับเรื่องฝักนะ แต่ ฝักเขาที่ให้ออกมาก็คือ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ฝักค่อนข้างใหญ่เม็ดเม็ดก็ใหญ่นะ ก็ถ้าเม็ดใหญ่ฝักใหญ่แบบนี้ก็ผมว่าเรื่องน้ำหนักก็อาจจะดีนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาหักให้ดูกันนะครับว่า เม็ดจะใหญ่ไหม แล้วก็แกนจะเล็กไหมแบบนี้นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะก็ เม็ดนะครับ เม็ดก็ใหญ่นะครับเนี่ยเม็ดใหญ่เลย ดูแกนนะครับ ก็รอดูเอาเนาะก็ดูเอานะครับว่ามัน จะเล็กจะใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า เราแกะเม็ดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่า แกนก็จะเท่ากับประมาณเหรียญเหรียญสองบาทเนาะ ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับพันนี้เนาะเนี่ยเม็ดเม็ดก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันชัดหรือเปล่านะครับ เม็ดใหญ่ ก็รอลุ้นเรื่องน้ำหนักผลผลิตเนาะว่า มันจะ ถึงเป้าที่เราตั้งไว้ไหมเนาะ ก็ มันแต่ละสายพันธุ์มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ก็สำหรับข้อเสีย ข้อเสียก็คือข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพันธุ์นี้เนาะผมว่า คือ ถ้าบางสายพันธุ์ถ้ามันออกหางเนี่ยมันจะมีให้เราสองฝักนะครับแล้วก็ ฝักก็ ค่อนข้างใหญ่เนาะแต่ว่า พันธุ์นี้มีให้แค่ฝักเดียวนะ แล้วก็ข้อเสียอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ตรงปลายนะ พันธุ์นี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า มันฝักใหญ่แล้วก็ฝักใหญ่เกินไปหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่านะครับก็เลย ทำให้ตรงปลายไม่ค่อยปิดสนิทนะครับก็มันง่ายต่อหนอนหรือว่าแมลงเข้าจอ ได้ง่ายนะครับก็ ข้อดีข้อเสียก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับพันธุ์นี้เนาะ ก็จากที่ผมเคย นำมาปลูกหลายๆสายพันธุ์เนาะไม่ว่าจะเป็นค่ายของ Pacific ซี พี แบบนี้นะครับก็ ถ้าเรา นำมาเพาะนำมาปลูกนะครับ ไม่ให้ ให้แบบว่าเหมาะกับ ดินในไร่ของเราเนาะในแปลงของเรานะครับมันก็ ข้าวโพดแต่ละสายพันธุ์ก็จะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะเรื่องสายพันธุ์ เรื่องเมล็ดพันธุ์มันก็สำคัญนะครับสำหรับที่จะนำมา ปลูกใน แปลงไร่ของเราเนาะเพราะว่าแต่ละที่ แต่ละแปลงมันก็มี หน้าดินหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ ดินเรามันไม่เหมือนกันนะครับบาง บางที่ก็จะเป็นดินทรายบางที่ก็จะเป็นดินเหนียวแบบนี้นะครับก็ ค่อยๆศึกษาไปเนาะ สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ กำลัง ที่จะปลูกเป็นครั้งแรกแบบนี้นะครับก็ต้อง ปลูกไปเรียนรู้ไปแบบนี้ครับว่าสายพันธุ์อันไหนที่จะเหมาะกับ แปลงไร่ของเราเนาะ ก็หน้าฝนหน้าแล้งแบบนี้ก็ เป็นช่วงที่ ที่เราควรที่จะคัดสายพันธุ์ที่จะนำมาปลูกนะครับถ้าเราจะเน้น พันธุ์ไหนพันธุ์นั้นมาปลูกนี่ผมว่าอาจจะ ผิดพลาดได้ง่ายนะครับ ก็ถ้า หน้าฝนทางบ้านของผมเนี่ย จะถ้าเป็นพันธุ์ของ Pacific เจ็ดแปดเก้าเนี่ย จะไม่ค่อยมีใครนำมาปลูกนะครับมัน ถ้าเจอฝนเยอะๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเชื้อราได้ง่ายนะครับก็ ผมไม่ได้ ติชมหรือว่าผมไม่ได้ที่จะ พูดว่าพันธุ์นั้นของค่ายนั้นค่ายนี้ไม่ดีนะครับ ก็ ผมก็แค่มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ ได้รู้ได้ฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มา อัปเดต แปลงไร่ข้าวโพดของผมเนาะก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมเนาะก็ขอสวัสดีครับ